งาน เห็นไหม ออกแรงข้อที่หนึ่ง สองจุดหนึ่งเขาบอกว่าออกแรงผลักตู้เย็นให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเกิดงานไหมอันนี้เกิดงานไหม
เกิด
เกิด เกิดเกิดเพราะอะไร อ่าแนวแรงมันไปยังไง
ไปทางเดียวกัน
อ่ะ
อ่าไปทางเดียวกันอ่าสมมติอันนี้เป็นตู้เย็นอ่าเดี๋ยวครูวาดตู้เย็นค่ะ ตู้เย็น ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครูวาดคนไม่ค่อยสวยนะคะนักเรียนวาดเป็นก้างปลาอย่างนี้แล้วกัน ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าออกแรงอ่ะเราออกแรงนี้ใช่ไหมแล้วตู้เย็นมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนกันใช่ไหมนี่เอาเอาคนละ สีแดงคือแรงที่ผลัก สีเหลืองคือ ทิศทางที่ตู้เย็นเคลื่อนที่เห็นไหมมันไปทางเดียวกันแสดงว่าข้อนี้เกิดงานไหมคะเกิดงานไหม
เกิดเกิด
อ่าแสดงว่าข้อนี้เกิดนะคะเกิดงาน อ่าข้อที่สองออกแรงยกทีวีแล้วเดินถอยหลัง ออกแรงยกทีวีแล้วเดินถอยหลัง
เกิด
เกิดไหม ออกแรงยกทีวี เกิดแต่ แต่อะไร ที่มันไม่เหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่อะไร
มันเดินถอยหลัง
อ่าเพราะมันเดินถอยหลัง ออกแรงยกทีวี แล้วเดินถอยหลัง
ไม่เกิดนะถ้าไปทางเดียวกัน
อ่ะมาดูซิมาวิเคราะห์ออกแรงยกทีวียกทีวี ยกขึ้นใช่ไหมแรงมันก็ต้องยกขึ้นสิใช่ไหมเรายกอะ เราไม่ได้ผลักมันนี่ มันบอกว่ายกใช่ไหมยกแสดงว่าแรงมันต้องเป็นยังไงเป็นทิศเป็นยังไง ขึ้นแบบนี้อ่าแล้วเดินถอยหลัง
เกิด
แบบนี้เห็นไหม ทิศทางมันเป็นยังไงทิศทางไปแนวเดียวกันไหม
ไม่
ไม่
อืมไม่อ่าทิศทางมันตั้งฉากกันอย่างนี้แสดงว่าข้อนี้เกิดงานไหม แสดงว่าข้อนี้ไหมไม่นะคะไม่เกิด
ไม่
อ่าข้อที่สามยืนถือกล่องไม้เป็นเวลาสิบนาที ยืนถือเฉยๆเลยกล่องไม้ก็ไม่เคลื่อนที่ยืนถือเกิดไหม เกิดงานไหมคะอ่าไม่เกิด
ไม่
หนัก พอดี ไม่เกิด ไม่เกิดถือว่าทำไมไม่หนักเหรอ
ออกแรงดึงเชือกให้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายเกิดไหม ออกแรงออกแรงดึงเชือกให้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายเกิดงานไหมคะ
ออกแรง เออ
เกิดไหม อ่าเกิด
เกิดครับ
เกิด
อ่าเกิดเพราะว่าเวลาเราออกแรงดึงเชือกอันนี้สมมติสีดำนี่เป็นเชือกใช่ไหม อ่าเราดึงไปทางซ้าย ออกไปนี่ขวาสิ ดึงทางซ้าย ดึงไปทางซ้าย เชือกมันก็เคลื่อนที่ไปทางซ้ายอย่างนี้แสดงว่าเกิดแน่นอนอ่ะ สี่ข้อนี้เข้าใจหรือยังว่าการเกิดงานไม่เกิดงานเป็นยังไงเข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค ข้อที่ห้าออกแรงผลักรถยนต์ที่ดึงเบรกมือเกิดงานไหม
ไม่
ไม่เกิดเพราะว่ารถ
ไม่
เพราะว่ารถมันมันเป็นยังไงมันไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมมันดึงเบรกมือไว้อะเราเราผลักยังไงรถมันก็ไม่ไปใช่ป่ะอันนี้ไม่เกิดเก่งมาก
ข้อที่หกเล่นชักเขย่อแล้วมีการแพ้ชนะเกิดขึ้นเกิดไหม
ไม่ ไม่
ไม่ ทำไมไม่เกิดทำไมถึงไม่เกิดคะ
เกิดครับ
เล่นจันเล่และมีการแพ้ชนะเกิด
อ๋อการเล่นชักเขย่อก็คือมีคนดึงทั้งซ้ายและขวา
อ่ะเขาเล่น เล่นเขาเล่นเล่นเล่น
เกิดยังไงก็เกิดเพราะเชือกเคลื่อนที่มีการดึงในแนวเดียวกันเห็นไหมคำว่าแนวเดียวกันมันเป็นยังไงแนวเดียวกันคือเอ่อเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าแนวเดียวกันเหมือนข้อที่หนึ่งแบบนี้เห็นไหมแบบเนี้ยเห็นไหมมันไปทางแนวเดียวกันชักเขย่อมันก็ไปทางซ้ายไปทางขวาทีตามแนวแรงที่คนดึงใช่ไหมคนดึงแบบเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าไปคนละทิศคนละทางแบบนี้แบบนี้ถึงจะไม่เกิดนะแบบนี้ไม่เกิดนะคะไม่เกิดงานแต่แบบนี้เกิดนะแนวเดียวกันโอเคข้อนี้เกิดเดี๋ยวครูติ๊กถูกเฉยๆนะอ่ะแบกแบกของหนักสองกิโลแล้วเดินบนถนนราบเกิดงานไหม
เกิดครับ เกิด
อ้าวคำว่าแบกแบกแสดงว่าเราออกแรงเป็นยังไงออกแรงยกของให้มันเป็นยังไงขึ้นไปอย่างนี้แรงที่เรายกของมันขึ้นไปอย่างนี้แต่เราเดินบนถนนราบระยะกระจัดแนวการกระจัดมันก็จะเป็นอย่างนี้อืมแนวการกระจัดมันก็จะเป็นอย่างนี้แนวราบเห็นไหมแสดงว่าเกิดไหมแบบนี้
ไม่เกิด มันไม่เกิด
เกิดไหมอ้าวไม่เกิดไม่เกิดงานไม่เกิดงานอ่ะต่อมาวิ่งด้วยความเร่งคงที่หนึ่งร้อยเมตรเกิดงานไหม
มันไม่เกิด ไม่
อืม
เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดนะคะเพราะว่าเราวิ่งด้วยความเร็วคงที่เราไม่ได้อ่าเหมือนเหมือนกับไม่ใช่วิ่งอยู่กับที่ความเร็วเราอะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เร็วกว่าเดิมหรือว่าช้ากว่าเดิมนักเรียนเข้าใจไหมความเร็วมันเท่าเดิมอ่ะมันก็เลยไม่เกิดงานนะคะข้อนี้ไม่เกิดข้อที่เก้าดึงลากรถที่ติดหล่มจนขึ้นมาได้เกิดงานไหม
วิ่งอยู่นี่
เกิด
เดินลากรถ
เกิดอ่ะข้อนี้เกิดเก่งมากสามเริ่มเข้าใจแล้วข้อที่สิบเล่นงัดข้อกับเพื่อนจนชนะเกิดงานไหม
เกิด
เกิดไหมเล่นงัดข้อกับเพื่อนเกิด
เกิด
มาดู
เจอกัน
ข้อที่สี่ออกแรงสามร้อยนิวตันผลักโต๊ะจนเคลื่อนที่ได้สองเมตรอ่ะหางานที่เกิดขึ้นจงหางานที่เกิดขึ้น
หกร้อย
สูตรการหางานคืออะไรสูตรการหางานคืออะไรคะ W W อะไร
W แล้วก็ M
W เท่ากับ
ให้ N N เท่ากับ F
N
F S W เท่ากับ
F
F อ่า F S W คืออะไร W คืออะไรคะ W คืองานใช่ไหม
W
F คืออะไร F คือแร
S
ง S คืออะไร S S คือระยะการกระจัด ระยะการกระจัดคืออะไร
ก็ต้องแถบนั้น
ระยะการกระจัดเราวัดจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้าย
ระยะทาง
ไม่ใช่ระยะทาง ระยะการกระจัดไม่ใช่ระยะทาง ถ้าระยะทางรถเอ่อโค้งกี่โค้งเรารับเรานับนับหมด อันนั้นเขาเรียกว่าระยะทาง แต่ระยะการกระจัดเราจากตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนจุดสุดท้าย แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นเลย แบบนี้เขาเรียกว่าระยะการกระจัด เหมือนเป็นทางลัดอะค่ะ นักเรียน ตรงนี้เข้าใจเนาะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าสมมติถ้าอันนี้ นะ อันนี้ระยะทาง ระยะทางวัดได้สามสิบ เมตรอะสมมติ แต่ระยะการกระจัดนี่คือวัดตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้ วัดได้สิบห้าเมตรนี่สีเหลืองคือการกระจัด สีเขียวคือระยะทาง ตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหม ครูว่าอย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่า โอเคเนาะ อ่ะเรามาแทนค่าในสูตร สามร้อยนิวตันคืออะไรสามร้อยนิวตันที่เขาให้คืออะไรคะ สามร้อยนิวตันคืออะไร แรงค่ะ แรงเนี่ยเห็นไหม
แรง
ออกแรงสามร้อยนิวตันอ่าสามร้อย คูณ ระยะการกระจัดระยะการกระจัดอ่าคูณสองเมตรเห็นไหมสองเมตร
คูณสองเมตร
สองเมตร
ห้าเท่ากับหกร้อย
สามร้อย อ่าได้เท่ากับเท่าไหร่หกร้อย หกร้อยมีหน่วยเป็นอะไร งานมีหน่วยเป็นอะไรคะ
มีหน่วยเป็นมีหน่วยเป็นอะไรนะ อะไรอะไรเอ็นเอ็น
มีหน่วยเป็นนิวตันใช่เก่งมากนิวตัน นิวตันหรือว่าตัว N ใหญ่แบบนี้ หรือ
หรือ
เป็น
เออเจ
นิวตันเมตร นิวตันเมตร นิวตันเมตรสิ
เมตร
นิวตันเมตรเมตรนะเมตรโอเคหรือ จูล โอเคไหมภาษาอังกฤษมันจะเขียนเป็นแบบนี้ตัว N ใหญ่ M เล็กแล้วก็ J เอาตรงนี้เข้าใจไหม อ่ะมาข้อห้า อ่ะข้อที่ห้าเขาบอกว่าออกแรงขนาดสี่ร้อยนิวตันถือกระเป๋าไปโรงเรียนระยะทางห้าร้อยเมตรจงหางานที่เกิดขึ้นผู้ถามก่อนว่าข้อนี้เกิดงานไหม
ไม่เข้าใจ
เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าข้อนี้เกิดงานไหม ออกแรงขนาดสี่ร้อยเมตรถือกระเป๋าไปโรงเรียนเดินถือกระเป๋าไปโรงเรียนเป็นระยะทางห้าร้อยเมตร เกิดงานไหม
เกิดครับ เกิด
เดินถือกระเป๋านะ
ออกแรง
สมมติ กระเป๋า
เอาไปขนาด
แรงแรงที่เกิดขึ้นตอนเราถือ
เกินเกินเกิน
อ่ะมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแต่เราเดินเดินไปโรงเรียนเดินก็ เห็นไหมเป็นยังไง
ไม่เกิด
แรงแนวแรงกับแนวระยะการกระจัดมันไปทางเดียวกันไหมคะมันไปทางเดียวกันไหม มันไปทางเดียวกันไหมเนี่ยไม่แสดงว่าข้อนี้เกิดงานไหม
ไม่เกิด
อ่าไม่เกิดงาน
ไม่ไม่
ไม่เกิดงาน เราจะเขียนว่าศูนย์จูล ศูนย์นิวตันเมตรก็คือไม่เกิดงานไงมันก็ศูนย์เราจะตอบว่าศูนย์นะคะ W เท่ากับศูนย์ W ก็คืองานหรือว่า ตรงนี้เข้าใจไหมข้อที่ห้า อ่า ต่อมาข้อที่หก ข้อที่หกเขาบอกว่าออกแรงขนาดหนึ่งร้อยนิวตันลากวัตถุจนเคลื่อนที่แล้วเกิดงานสี่ร้อยจูล จงหาว่าการลากวัตถุนี้ลากไปกี่เมตรโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรคะโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไร
แรงโน้มถ่วง
ไม่ใช่โจทย์ข้อนี้ถามหา การอะไรการกระจัดข้อที่หกข้อที่หก
ข้อไหนคะครูข้อหกนะ เอ้าหนูดูข้อผิด
ถามหาการกระจัดเห็นไหมเขาถามว่ากี่เมตรเนี่ย
หนูดูข้อสี่หนูไปดูข้อข้อเจ็ด
เคลื่อนที่ได้กี่เมตร อ่าโอเคข้อนี้คือเขาถามหา S S ก็คือระยะการกระจัดนะคะเขาให้อะไรมาบ้างโจทย์ให้อะไรมาบ้างเขาให้แรงมา แรงคือตัวอะไร F แรงคือ F
แปด
แล้วเขาก็ให้งานมาอ่างานคือตัว W ดังนั้น W เท่ากับสูตร W เท่ากับ เอฟ เอส ใช่ไหม เอฟ เอส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
W เท่ากับ เอฟ เอส
ไม่รอดหนูเลย
นักเรียนยังอยู่กันไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่ค่ะครูแต่สัญญาณมันหายหายค่ะ
สัญญาณมันหายเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แทนค่าในโจทย์ W เท่ากับเท่าไหร่ W เท่ากับ สี่ร้อย
ค่ะครูมันจะหลุดแล้ว
จูล อ่า เท่ากับ F F คืออะไร F คือ
ได้เสร็จไหมเนี่ย
แรงขนาดหนึ่งร้อยนิวตัน คูณกับ S
มานี่
S คือระยะการกระจัด คือสิ่งที่เราไม่รู้ใช่ไหม แล้วทีนี้นักเรียนย้ายข้างสมการเป็นไหมคะ แก้สมการ ย้ายข้างสมการ ถ้ามันคูณกันอยู่แบบนี้ ถ้ามันคูณกันอยู่แบบนี้ ถ้าเราย้ายข้างไป จากคูณก็จะกลายเป็นอะไร จากคูณมันก็จะกลายเป็นหาร ใช่ไหม จะเป็นสี่ร้อยจูล หาร
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนิวตัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ร้อยหารหนึ่งร้อยเหลือเท่าไหร่ S เท่ากับ สี่ร้อยหารหนึ่งร้อยเหลือเท่าไหร่
เหลือ
ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ เหลือเท่าไหร่ เหลือสี่เมตร อืมสี่เมตร
สี่
ง่ายไหม
ไม่ครับ
งงงก็คือ
ไม่ง่าย
หนูแคปไว้ดีกว่าถึงจะเข้าใจ
แคปไว้แคปไว้ อ่ะข้อที่เจ็ด เขาบอกว่าทุเรียนสองลูกมวลสามและหกกิโลเมตร ทุเรียนสองลูกสามและหกกิโลเมตรนะคะ ตกแบบอิสระลงมา
ไป
ทุเรียนต้นลูกทุเรียน
มาเลย มาลงมาลง
มีน้ำ อ่าตกลงมา ตกแบบอิสระตกลงมาจากต้น ต้น ด้วยความสูงระดับเดียวกันก็คือสิบเมตรอ่ะต้นไม้มันสูงสิบเมตรสิบเมตร จงหางานจากแรงโน้มถ่วงของทุเรียนแต่ละลูก ทีนี้ อ่ะทีนี้มันจะยากตรงที่ มันจะมีตัวแปร เข้ามา ตัวแปรเข้ามาอีกคืออะไร แรงโน้มถ่วง เราต้องคูณค่าอะไรเข้าไป ค่า G เข้าไป นักเรียนรู้จักค่า G ไหมค่า G ไม่ ค่า G มันเป็นค่าคงที่นะคะ เป็นค่าของแรงโน้มถ่วง G จะเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที กำลังสองหรือ สิบ เราจะแทนเป็น สิบ เลยก็ได้ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ครูจะใช้ สิบ แล้วกัน เราจะได้คำนวณง่ายๆ เนาะ โอเคนะ ค่า G ตรงนี้เราต้องจำนะ เพราะครูจะไม่กำหนดมาให้ นักเรียนต้องจำให้ได้ว่ามันเท่ากับ สิบ หรือไม่ก็ เก้าจุดแปด นะ สูตรในการหางานจากแรงโน้มถ่วงนี้ก็คือ W เท่ากับ เอ็ม จี นะมันจะไม่ใช่ F นะคะ มันไม่ใช่ F แล้ว นะ มันจะเป็น เอ็ม จี เอ็ม จี คูณกับ H H ตัวนี้ H ตัวนี้คือความสูงนะคะนักเรียนความสูง M คืออะไร M คือมวล G คือค่า คงที่ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ทีนี้หาได้ยัง เรารู้มวลไหม
รู้
อ่า รู้มวลเท่ากับเท่าไหร่อาหาลูกแรกก่อน ลูกที่หนึ่งก่อน W หนึ่ง งานลูกที่หนึ่ง
มวล
มวลเท่ากับเท่าไหร่ลูกที่
สาม
อ่าสาม คูณกับ G ค่า G เมื่อกี้ครูให้เป็นเท่าไหร่ เป็นสิบใช่ไหม ให้แทนค่าเป็นสิบเราจะได้คิดง่ายๆ คูณกับความสูง ความสูงของต้นไม้เท่าไหร่ ต้นทุเรียน
สิบเมตร
อ่าสิบเมตร อ่า ดังนั้นงานของทุเรียนลูกแรกที่ตกลงมา งานจากแรงโน้มถ่วงของทุเรียนแต่ละลูก ลูกที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่สามคูณสิบคูณสิบได้เท่าไหร่
สามสามสามร้อย
อ่า ได้สามร้อยจูลนะคะ นี่คือลูกที่หนึ่งอ่า ลูกที่สองก็เหมือนเดิม ลูกที่สองเปลี่ยนแค่อะไร เปลี่ยนแค่มวล มวลลูกที่สองคือหกใช่ไหม คูณกับค่า g ค่า g เท่ากับสิบ ความสูงเท่าเดิมก็คือสิบ อ่า ลูกที่สองได้เท่ากับเท่าไหร่ หกร้อยจูลนะ ง่ายไหม อ่ามาดู
แล้วก็
อ่ะ มาดูข้อที่แปด ข้อที่แปด วัตถุมวลห้ากิโลกรัม วัตถุมวลห้ากิโลกรัมตกลงมาจากตึกสูงกี่เมตร อ่ะ เขาถามหาอะไร
ถามหาแรงโน้มถ่วง
ไม่ใช่เขาไม่ถามหาแรงโน้มถ่วงเขาถามอะไร
เอ้า แรงโน้มถ่วง
ความสูง
เขาถามหาความสูงค่ะ ความสูง
ความสูงลงมา
เขาถามหาความสูงก็คือตัว h นั่นเองนะ จึงจะทำให้เกิดงานนะเขาให้งานมา ก็คือ W ใช่ไหม แล้วก็ให้มวลมาก็คือตัวอะไร ตัว M เนี่ย เวลานักเรียนตีโจทย์นักเรียนต้อง ดูให้ออกว่ามันเป็นตัวแปรไหนในสูตรนั้นนะคะ นักเรียนจะได้ นำมาแทนค่าในสูตรได้นะคะ จากสูตรการหางานเนื่องจากแรงโน้มถ่วงก็คือ W เท่ากับอะไร เท่ากับ M
เท่ากับ
M G อะไร
M
M G H
M G S
อ่า ถูกต้อง M G H ตอนนี้ เราต้องการหาอะไร เราต้องการหา H ใช่ไหม เราต้องการหาตัวสีเหลืองก็คือตัว H M กับ G นี่มันคูณกันอยู่ใช่ไหม มันคูณกับ H อยู่ ถ้าเราย้ายข้าง ถ้าเราต้องการหา H ตัวเดียว เราย้ายข้าง M G ไปฝั่งนี้ เราก็ต้อง M G คูณอยู่ย้ายไปฝั่งซ้ายมือ ก็กลายเป็นอะไร ก็กลายเป็นหาร ตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหม จากคูณย้ายไปก็จะเป็นหาร
อ่าเข้าใจไหม
แบบนี้ เข้าใจไหม ตรงนี้งงไหม ในการย้ายข้างแก้สมการ
งงนะคุณงงมากเลย
นักเรียน
อย่าง
นักเรียนยังเรียนไม่ถึงเหรอ การแก้สมการของคณิตศาสตร์อ่ะ
โอ้โหค่ะ
อ่ะสมมติอ่ะ
เพราะ
W สมมติ อ่ะครูเอาเป็นอย่างนี้ W คูณ M G คูณ H อ่ะครูจะย้ายไปทีละตัวนะ ย้ายไปทีละตัว W เราไม่ได้ย้ายไปไหนอยู่กับที่ย้าย M มาก่อน M มันคูณอยู่ใช่ไหม M มันคูณอยู่เห็นไหมเขียนใกล้กันแบบนี้แสดงว่าคูณอยู่ มันคูณอยู่ เราอยากย้ายมาฝั่งซ้ายมือ เราก็ต้องย้ายมาจากคูณกลายเป็นอะไร เป็นหาร เป็นหารก็คือเขียนไว้ข้างล่างแบบนี้ อ่า หารตัว G ตัว G มันก็คูณอยู่กับตัว H แสดงว่าเราก็ต้องย้ายมาหารใช่ไหม ก็ย้ายมาอยู่ข้างล่างแบบนี้เหมือนเดิม มันก็เหลือแค่ตัว H ทีนี้ แบบนี้ แบบนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่า แต่อันนี้ครูเขียนให้ตัว H มันอยู่ฝั่งซ้ายมือ เพราะเวลาเราเราทำการ คิดเลขมันจะง่ายให้ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายมือ อืม เราจะได้ไม่งง อ่ะ มาแทนค่าในสูตรกัน เรารู้อะไรแล้วบ้าง เรารู้อะไรแล้วบ้าง เรารู้งาน งานมีค่าเท่าไหร่ งานมีค่าหกร้อยจูล ใช่ไหมหกร้อยจูล M มีค่าเท่าไหร่ มวลมีค่าห้า
ห้า ห้า
กิโลกรัม ห้ากิโลกรัม คูณกับความคูณกับอะไร แรงโน้มถ่วงนะ ความเร่งของแรงโน้มถ่วงก็คือสิบ
อยากนอน
คือค่า g ค่า g คือสิบ หาได้ยัง หาค่าได้แล้ว ในการที่มันคูณกันอย่างนี้ ถ้ามันมีเลขศูนย์อย่างนี้ตัดศูนย์ได้เลย ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสองสิบ น่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง เมตร ได้แล้ว ค่า h เท่ากับสิบสองเมตร ได้คำตอบแล้ว อ่ะ ข้อเก้า
นะ
ข้อเก้าก็ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกับข้อแปด ข้อเก้าครูจะให้เป็นการบ้าน ให้นักเรียนไปทำมานะคะ
ตีฉันแคปไปก่อน
ข้อเก้าเป็นการบ้านนะคะ
นี่ค่ะ
ข้อเก้าเป็นการบ้านครูจะให้นักเรียนทำ
ก็หันหน้าไปนะ
ข้อเก้าทำคล้ายๆกับข้อแปดเลยนะคะ ข้อเก้าเป็นการบ้านนะ
ต่อสูง
ทำลงในสมุด
ค่ะ
ไม่ครับ ผมส่งในวันไหนครับ
คุณทำถูกตอนไหนอะครู
ส่งก่อนเรียนคาบหน้าค่ะ ก่อนวันพฤหัสบดี โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้งานที่หนึ่ง